กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่าย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหว่านแหคือเก่าคือเดิม อยู่หนองเดิ่นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หนองเดิ่นแก้งกอก เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ มากับอ้ายเพิ่นสองคน เอา เก็บเอาปลาขึ้นมาก่อน เอาปลาขึ้น เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นมาใส่ข้องก่อน พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหว่านแหห่าง มื้อนี้หว่านแหจอบบ่อนเด้ นี่แหเฮากะ แหตาขนาด 4 เซน 4 เซนครึ่ง นี่
6 เซน
เอาใส่ข้องเลย เอาใส่โลด นี่ปลากะ ปลาที่ได้สองโตบาดเดียวเลย ไขโลด บ่ต้องย่านมันออก อยู่เทิงคุ นี่ นี่ผลงานพี่น้องเอ้ย อุ้ย จวดจวด โอ้ ตัวนี้ตายก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาข่อตัวนี้ ถือว่าใหญ่สมควรที่เสียดายมันตาย พุ้นน่ะ โอ้ เด้ สองโตนี่ก็ตัวใหญ่อยู่ทุกคนเลย โอ้ มันยาวกว่าข้องไหม หั่นน่ะ ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ปลาขาวเอาใส่ซังตัวนั้นเจ้าก็ได้ จังได๋ก็มาเบิ่งอยู่เฮือนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ผลงานก็ได้หลายเติบอยู่ มากันสองคนมื้อนี้ น้องสันติกับน้าบ่าวไปหว่านแหถี่ เฮาก็มาหว่านแหห่าง มาจอบบ่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแหถี่มันมีดังเดียว เฮาก็เลย โอ้ย หว่านแหห่างสนุกกว่าพี่น้องเอ้ย มันกว่า ปลาขาวปลาเก้งก็ได้อยู่ ได้ปลาขาวเนาะมื้อเช้านี่ ได้ปลาขาว แต่ว่าเอื้อยเพิ่นเอาเมือก่อน แล้วเพิ่นลงมาสอน เพิ่นก็เอาเมือก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง ตะวันใกล้จะตกดิน ตะวันใกล้จะลับ ตะวันแดงพี่น้องเอ้ย เลาะแถวอันนี้ก็มีแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขาเจ้าเขียวเขียว ข้าวนาแซงพี่น้อง ข้าวนาแซงเขาเจ้าเขียวเขียว ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอ๊อบๆ แอ๊บๆ โอ้ย สบายใจพี่น้องเอ้ย แบบนี้ อยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่กับธรรมชาติเฮาแบบนี้ ถือว่าคักเฮาว่าพี่น้องเอ้ย สำหรับเฮาว่ามักแบบนี้แหละเนาะ ข้าวนาแซงเขาเจ้าก็เขียวๆ รอบๆ แถวนั้นก็เป็นนาแซงเด้พี่น้อง ตัวนั้นก็สิเป็นป่าเนาะ ป่าต้นยาง ต้นยางต้นหยัง มาจอบบ่อนกัน จอบต้นบ่อนแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามันลมมันก็บ่ค่อยเห็นเนาะ ถ้ามันบ่ลมมันก็เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้ นาแซงเขาก็ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หลายคักอีหลีเด้ หนองก็หนองใหญ่ บ่แม่นหนองน้อยพี่น้องเอ้ย หนอง อันนี้คือมื้อนี้เฮาก็มาหนองเดิ่น หนองเดิ่นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย หนองเดิ่นบ้านแก้งกอกบ้านเฮานี่แหละ บ้านแก้งกอกบ้านดงขมื่นเฮานั่นล่ะ หนองก็ใหญ่เลยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ กว้าง แต่ว่าขนาดน้ำมันก็สิบ่เลิกดอก ประมาณเพียงคอลิบหัวนี่แหละพี่น้อง ก็ธรรมดา โอ้ เห็นเลยตัวหนึ่งบ่อนอยู่พู้นพู้น บ่อนอยู่กลางหนองพู้น ทางหน้าก็สิเป็นนาแซงเขาคือกันพี่น้องเอ้ย ฮอบๆ มีแต่นาแซงเบิดเนาะแถวนี้ นี่ เป็นนาแซงนาปังเขาเจ้า นี่ปลาขาวเขาก็ได้อยู่ ปลาขาว แต่ว่าซุมใหญ่ๆ หาเอาเมือแล้วเนาะ จะได้ก็เมือเบิ่งกันผลงานกันอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ผลงานเฮาก็ได้หลายเติบ ปลาเฮาก็ เบิ่งอีกก่อน พาเบิ่งอีกก่อน หาดะ โอ้ มันเต็งกันพี่น้องเอ้ย ของน้อย มันเต็งกันตายนำ ตัวใหญ่ตาย เพราะว่าของมันน้อยเนาะ มันคดอยู่นะพี่น้อง มันคดอยู่แล้วมันติงบ่ได้ มันตายเนาะ เอ้า มาเบิ่งผลงานกันอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ มาเบิ่งนำกันผลงานน้องชันติกับน้าบ่าว นี่แหละ โอ้ ได้อยู่ทุกคนเอ้ย หนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง อันนั้นปลาเสื่อมอัน 2 พูด ปลานาง 3 พูดเนาะ ตัวนี้ปลาสะดุ้งเฒ่าแม่นี่ ตัวนี้เป็นปลาขาวแบ่งกันกับน้าบ่าว น้าบ่าวหั่นละว่าเฒ่าแม่
แม่น
แล้วก็ปลาสะดุ้งเฒ่าแม่นำแน่ โอ้
ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ก็พอได้อันนั้นอยู่เนาะ ผลงานเฮาก็ได้ปลาขาวก็มีเด้พี่น้องเอ้ย ปลาขาวขายแล้วพี่น้องเอ้ย คันว่าไปขายอยู่ตลาดก็สิประมาณอยู่ 60 ปลายพันพู้นแหละ 60 พัน 60 ปลายเนาะ เฒ่าแม่เพิ่นเซาะเกล็ด เพิ่นสิเฮ็ดปลาแห้งปลาย่าง อันนี้เฮาขายให้คน อันน่ะเพิ่น พี่น้องอ้ายเพิ่นนั่นแหละ เขาเจ้าอยากได้ไปให้ ไปแกงไปอันน่ะกินเนาะ เพิ่นขอซื้อ 50 พันพี่น้องเอ้ย ก็เลยขายให้เพิ่นเลย ความจริงแล้วก็โตใหญ่เติบหั้นแหละ เกือบฮอดแขนหนึ่งพู้น ปลาขาว ยาวขลาดอยู่ คันแม่นแทกก็สิว่าเกือบแขนหนึ่งพู้นแหละ โตใหญ่เติบ เฮากำจนเต็มกำ หัวมันจนเต็มกำพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ซอเกตสิเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างต่ออีกเด้พี่น้องเอ้ย โตนี้นี่บ่ได้เอาไปขายบ่ถ้าแม่ มื้ออื่นพู้นแหละเนาะ
มื้ออื่นพู้นแล้ว มื้ออื่นจั่งขาย
ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้จักพันอีก ขายมื้ออื่น เอ้า มาเบิ่งผลงานเฮาพร้อมบาดนี้ เฮาไปมื้อนี้ก็ได้ปลาเก้งใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาเก้งใหญ่หากะขายได้ 30 พัน แล้วก็ปลาข่อหากะ อันน่ะ ปลาค่าวหากะขายได้ 80 พันพี่น้อง รวมๆกันเนาะ 85 พัน เพราะว่าได้อยู่อัน ปลาเก้งหาขายได้อยู่ 35 พันพี่น้องเอ้ย มีแต่โตใหญ่ๆเลยเด้พี่น้อง นี่ผลงาน มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย พู้นน่ะ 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 โอ้ย พู้นน่ะ เบิ่งนำกันพี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆน้อยๆมีครบชุดนี่ โอ้ย เต้นออกแล้ว ป๊าดโธ่ เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ เอ้ยเละอยู่ พู้ ป๊าดโธ่ ความจริงแล้วเอาไปขายได้เด้พี่น้อง โตใหญ่นี่มันคาในข้องพี่น้องเอ้ย ข้องน้อยเนาะ ข้องมันสั้น มันขดอยู่ มันเลยตายซ้ำ โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โตนี้มันตาย เห็นนะ ขาวๆนี่ โอ้ พี่น้อง
สองโต
เบิ่ง จับขึ้นมาเบิ่งดูหา ไซส์ใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ไซส์ประมาณ โอ้ โตใหญ่เด้ทุกคนเอ้ย กะสิประมาณนี้ว่า คันส่ำขวดน้ำเนาะ ส่ำป๋องเบียร์พี่น้องเอ้ย เด้ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอาเข้าหม้อขังไว้ เอาใส่ในอันกระถังขังไว้เลยพี่น้องเอ้ย หนึ่ง เอาจับยื่นขึ้นมาเบิ่ง สอง สองโต สามโต สี่โต โอ้ ห้า ไซส์บ่ใหญ่ก็มี ไซส์กลาง หก พอดีเต็มกำ เต็มกำพี่น้องเอ้ย เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18
19
78 โตพี่น้องเอ้ย โอ้โต นี่ โอ้ย หมานแฮงพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันสุดยอดอีหลี พี่น้อง สติเอาน้ำมาใส่ เอาฝามันอัดเลยเด้พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ หลายเติบพี่น้องเอ้ย เอาฝามันใส่ก่อน เอาฝามันใส่ก่อน สิเต้นออก คันแนวเฮาเอาน้ำใส่มันอยากเต้นโลดเด้ เพราะว่ามันแห้งเด้ มันแห้งแล้วมันถืกน้ำมันอยากเต้น จักหน่อยก็เทออก โอ้ ปลาข่อใหญ่เฮานี่เนาะ เฒ่าแม่เอาไปเฮ็ดส้มเท่านั้นแหละ โตใหญ่นี่ เสียดาย เบิ่งกว่าเฒ่าแม่ พู้นน่ะ โอ้ โอ้ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดส้มกะแกงก็ได้ อันนี้คือยังบ่ทันได้แบ่งกันเด้ทุกคนเอ้ย แต่ว่าโตขายหั่นแบ่งกันแล้ว <laughs> แบ่งกันแล้ว แบ่งกันแต่ต้นทางเลยพี่น้องเอ้ย ขายไปนำ แบ่งกันไปนำ นี่ โตนี้กะ โตนี้สิเป็นปลา อันนี้เป็นปลาเก้ง ปลาเก้งน้อย เอ้า เฒ่าแม่ ให้เฒ่าแม่เอาแซะเฮ็ดปลาแห้งปลาย่าง เฒ่าแม่ก็แซะอันนี้อยู่ทางนี้เนาะ โอ้ย พี่น้อง โพดโพว่าปลา ปลาหลายบักคัก นี่ น้องบิวกะแซะปลา แซะนะนี่
แม่น แซะแล้วเลย สบายดีป้าลุง
แซะแล้วแล้วบัดนี้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เด้ ปลาเก้งปลานั่นกะบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย โตใหญ่หาส่ำฝ่ามือจ่างนี่ สี่โต
ปลาโตนี่กว่านาง
สี่โตห้าโต ให้เอื้อยเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นไปขายได้ 30 ปลายพัน เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้หลายส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สบายดีพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน โชคหมานร่ำรวยเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเบิดสู่ผู้สู่คน ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย